สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าสนุกสนุกวันนี้ เล่าไปเสียวไปค่ะ เรื่องนวดแล้วเสียวเสียว โดยเจ้าป่าคลาทม เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน ถ้าไม่เชื่อก็ลองฟังดูสิว่าเสียวจริงหรือเปล่า ผู้ฟังบางคนอาจเคยลองมาแล้ว ก็ต้องพูดเสียงเดียวกันว่าเสียวจริงๆ ฉันเป็นคนชอบทำบุญ เมื่อมีโอกาส จึงชวนเพื่อนฝูงไปทำบุญด้วยกันที่ต่างจังหวัด และถือโอกาสพักผ่อนไปในตัว เราไปกันประมาณ10คน เลยต้องเช่ารถตู้ไปเพราะจะได้นั่งเม้ามอยกันไปตลอดทาง ระยะทางจากกรุงเทพไปอุบลก็กินเวลาหลายชั่วโมง เราก็จะหยุดพักข้างทางเป็นระยะระยะ ถ้าตรงไหนมีร้านนวด ฉันก็จะรีบเข้าไปใช้บริการ เพราะฉันชอบนวดเป็นชีวิตจิตใจ ไม่ว่าหมอนวดจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย คนแก่ หรือสาวประเภทสอง ฉันก็ไม่เคยเกี่ยงเลย พวกเราก็มาถึงวัดก็เย็นพอดี ภายในบริเวณวัดดูครึกครื้นผู้คนเดินกันขวักไขว่ บางคนก็มาทำบุญ เดินดูร้านรวงต่างๆที่ทางวัดจัดให้มีการออกร้านต่างๆ ฉันรู้สึกสดชื่นเหมือนได้บุญยังไงก็ไม่รู้เวลาเข้าวัด ฉันชวนเพื่อนๆไปเดินสอยดาว เพราะจะสอยทุกครั้งที่ไปงานวัด รางวัลก็ไม่คุ้มกับสตางค์ที่เสียไปสักเท่าไหร่หรอก แต่ใจมันชอบ และถือว่าได้ทำบุญ ฉันกับเพื่อน หอบรางวัลเต็มไม้เต็มมือไปหมด เดินไปชมร้านรวงต่างๆ พวกเราเดินมาพักใหญ่แล้ว เพื่อนก็เริ่มอยากพัก แต่ฉันยังมีแรงอยู่ และตาก็เหลือบไปมองเห็นป้ายที่อยู่ข้างๆ ว่า นวดแผนโบราณโดยคนตาบอด ฉันจะรออะไรอีกล่ะ ดึงมือเพื่อนเข้าไป และให้เพื่อนนั่งรอนอนรอก็ได้ เห็นแล้วยังคะว่าฉันเสพติดการนวดจริงๆ ป้าที่ยืนอยู่หน้าร้าน ก็เชื้อเชิญลูกค้าให้เข้าไปในร้าน ฉันวางของไว้แล้ว รีบเข้าไปนอนรอบนที่นอนที่ว่างอยู่ ถือว่าเป็นการนอนจองไว้ก็แล้วกัน ส่วนเพื่อนก็นั่งรอคิวหมอนวดเช่นกัน ไม่นานเกินรอ ป้าที่ดูแลร้านก็จูงมือชายคนหนึ่งที่สวมแว่นตาดำเดินตรงเข้ามาที่เตียงของฉัน แต่ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคือหมอนวด เพียงแต่ตัวเองไม่รู้ว่าจะได้นวดกับหมอหญิงหรือหมอชาย แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ ป้าดูแลร้านก็จูงมือหมอนวดชายคนนั้นให้มาสัมผัสที่เท้าฉัน เพื่อจะได้รู้ว่าลูกค้าอยู่ตรงไหน ความจริงแล้วฉันเคยนวดกับหมอนวดตาบอดที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น วันนี้เป็นวันแรกที่ได้นวดกับหมอผู้ชาย หมอเริ่มบีบเท้าฉันเบาๆ และถามฉันว่าต้องการนวดหนักหรือเบา ฉันก็ตอบไปว่าตามถนัดของหมอก็แล้วกัน หมอเอานิ้วโป้งอันใหญ่ของหมอกดไปที่ฝ่าเท้าของฉันอย่างช้าๆ 2-3 ครั้ง ฉันรู้สึกถึงความสบายและผ่อนคลายขึ้นมาทันที ฉันก็หลับตาลงปีและเริ่มขยับมานวดขึ้นที่น่อง ใช้มือทั้งสองข้างบีบลงไปที่น่องอันอวบอั่นของฉัน อ้อ ฉันลืมบอกไปค่ะ ฉันเป็นคนค่อนข้างเจ้าเนื้อ แต่เพื่อนๆชอบเรียกฉันว่ายายอ้วน แรงบีบและแรงกดของหมอทำให้ที่นอนบุ๋มลงไปตามแรง เจ็บไหมครับลูกค้า หมอถามเพื่อให้แน่ใจว่าฉันทนได้ ฉันรีบส่ายหน้าตอบ แต่ก็ได้ยินเสียงหมอถามอีกครั้งว่า เจ็บไหมครับ ผมจะได้นวดถูก ฉันรีบตอบอย่างไว ตามสบายเลยหมอแบบไหนก็ได้ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้ฉันจะส่ายหัวทำไม งงกับตัวเองจริงๆ แล้วก็แอบขำตัวเอง แล้วก็หลับตาลงอีกครั้ง หมอเริ่มแสดงฝีมือนวดตามสเต็ป ไล่นวดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ทุกครั้งเวลาหมอจะเปลี่ยนท่า ก็จะใช้มือที่ว่างอีกข้างคลำหาเป้า ต่อไปทุกครั้ง และก็ไม่เคยพลาด ฉันก็บอกให้หมอนวดเน้นที่เข่าให้ หมอก็คลำไปที่เข่า และคลึงจนฉันพอใจ แล้วก็คลำหาจุดอื่นอีกต่อไป หมอนวดเริ่มขยับร่างกายให้สูงขึ้นจากเดิมที่นั่งอยู่ท่าพับเพียบ และมือทั้งสองของหมอมาวางแหมะที่หน้าขาของฉัน ขาอันอวบอิ่มของฉัน และขยับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงต้นขาอ่อน ฉันอยู่ในท่านอนหงาย ค่อยๆหรี่ตาแอบมองดูหมอทำตาเล็กๆกลัวเขาจะรู้ว่าเรากำลังมองอะไรประมาณนั้น ตาฉันมองมือที่วางบนขาอ่อนด้านบนสุด ใจฉันลุ้นระทึกเต้นตึกตักไม่เป็นจังหวะ ไม่รู้จะกลัวทำไม แต่มันก็อดเสียวไม่ได้ จะบอกเลิกนวดกลางคัน ก็สงสารหมอ เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรผิด เราต่างหากที่กลัว ฉันจะพยายามหลับตาเพื่อให้หมอนวดให้จบๆไป แต่เปลือกตามันไม่ยอมปิดหมอนวดยกตัวให้สูงขึ้น เอามืออีกข้างค่อยๆคลำ และตะปบเบาๆขึ้นมาอย่างช้าๆ เอาฝ่ามือทั้งสองข้างมาวางที่ขาหนีบของฉันทั้งสองข้าง ด้วยความตกใจ ฉันหุบขาเข้าและเกร็งโดยอัตโนมัติ ฉันละกลัวจริงๆ กลัวหมอจับพลาด อันนี้ฉันคิดไปเอง หมอบอกว่าไม่ให้ฉันเกร็ง เพราะกลัวเส้นพลิก หมอเริ่มทิ้งน้ำหนักลงบนฝ่ามือ แล้วก็บนขาหนีบของฉันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ฉันหลับตาสู้และกลั้นหายใจไว้ แต่ก็ยังสัมผัสถึงชีพจรตรงขาหนีบที่เต้นตุบตับตุบตับตุบตับเป็นจังหวะแรงๆ ทันทีที่หมอยกมือออก บริเวณที่ขาหนีบร้อนวูบ ไล่ลงไปถึงปลายเท้าทีเดียว หมอก็ถามว่าสบายไหม ฉันก็ตอบไปอย่างนั้นแหละว่าสบายดีชอบ แล้วหมอก็เริ่มเอามือมาลูบคลำที่เอวของฉันอีก ฉันบ่นกับตัวเองว่า เอาอีกแล้วเหรอ เสียวอีกแล้วสิ ฉันรีบนอนคว่ำแทนทันที เพราะถ้ายังนอนท่าหงาย ก็คงจะเสียวไล่ขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับความเสียวนั่นแหละ นวดเอวด้านหลังทำให้ฉันค่อยคลายเครียดไปได้ครู่ใหญ่ ฉันก็เลยหันมาบอกหมอว่าฉันปวดที่ไหล่ หมอมีฝีมือในการนวดไหล่จับเส้นที่ดีมาก ทำให้ฉันกำลังฟินอยู่ดีๆ หมอก็บอกว่า ต้องกดเส้นที่ตรงรักแร้ด้วยจะได้สบายขึ้นกว่าเดิม ฉันรีบลุกขึ้นนั่ง และขอตัวเข้าห้องน้ำก่อน พักใหญ่ฉันเดินออกมา เพราะก็มีเพื่อนมาเรียกพอดี ฉันดีใจ แล้วก็ได้โอกาสหยุดนวดก่อนที่จะหมดเวลา ฉันก็จ่ายเงินให้หมอนวดพร้อมกับให้ทิป ในระหว่างทางฉันเดินไปวัดคิดตลอดทางว่า ถ้าฉันจะนวดต่อตรงจักแร้ มันคงจะเสียวน่าดู แล้วก็พูดให้เพื่อนฟัง แล้วก็พากันขำ แต่ฉันขอบอกเลยว่าฉันไม่เคยพบหมอนวดตาบอดคนไหนที่นวดพลาดแม้แต่รายเดียว แต่ฉันเสียวไปเองต่างหาก กดติดตามนะคะ